งานนี้จัดหนักค่ะทำหน้าที่แทนตรงๆ เปิดของขวัญของคิวเทโอปป้า ซื้อให้กับสาวเบสพอรู้ราคาเนี่ยอึ้งกันเลยทีเดียว ต้องบอกว่ากับล่าสุดโอปป้าสุดหล่อของเรานั้นนะคะ หลายคันคงจะรู้จักกันดีแล้วค่ะ ก่อนหน้านั้นนะคะ ที่ทางด้านของหนุ่มแจ็คแฟนฉันได้ไปที่บ้านของสาวเบส และปรากฏว่ามีการทักเรื่องของทีวีว่าทีวีที่มันหน้าจอใหญ่ๆมันหายไปไหน เบสเองก็ไม่ได้เปิดเผยอะไรมากมายนะคะ ก็หัวเราะแล้วก็บอกว่าช่างมันเถอะ อย่างไรก็ตามก่อนหน้านี้เบสเองก็เคยทำโฮมทัวร์บ้าน เล่าว่าโทรทัศน์ในห้องนอนของอดีตแฟนหนุ่มตรงๆเป็นคนซื้อให้ ล่าสุดคิวเท โอปป้า ยูทูบเบอร์ชื่อดัง ได้ทำคลิปนี้ตามใจสาวเบสที่โสดแล้วหนึ่งวัน โดยพาไปกินอาหาร เดินเที่ยวเล่นในห้าง ไปซื้อของช้อปปิ้งให้กันแบบรัวๆ ก่อนที่เบสจะแซวว่าซื้อทีวีให้หน่อยสิ คิวเทก็บอกว่าซื้อทีวีให้ เห็นบ่นทีวีหายหายก่อนจะซื้อทีวีให้จริง จนเบสถามว่าสงสารกูเหรอ คิวเทก็เลยบอกขำๆว่าเออสงสารงานเนี้ยทิ้งท้ายกันด้วยร้องเพลงแรปรวมกันค่ะ ทั้งคู่ก็พากันไปทำอะไรหลายอย่างเลย จะเป็นอย่างไร มาติดตามรับชมกันเลยค่ะ